但我有路可路可能停止再去想你。我怎么能够埋藏一切回忆啊？
ม่อเส้าชงเป็นอดีตนักแสดงที่มีชื่อเสียงของฮ่องกงในยุค 80 ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา จมูกโด่ง และมีดวงตาที่กลมโต ในช่วงพีคๆเขาถึงกับได้เล่นเป็นพระเอก ในขณะที่หลิวเต๋อหัวกลับได้เล่นเป็นพระรอง อย่างเช่นในหนัง City Kids 1989 หรือผ่าแล้วต้องเจาะเป็นต้น แล้วเกิดอะไรขึ้นกับอดีตพระเอกที่เคยหล่อเหลาแบบเขา เพราะในขณะที่พระรองในตอนนั้นแบบหลิวเต๋อหัว ยังสามารถอยู่เป็นดาวค้างฟ้าของฮ่องกง มีผลงานออกมาอย่างสม่ำเสมอจนถึงปัจจุบัน แต่ตัวพระเอกอย่างเขานั้นกลับมีชะตากรรมที่ต่างออกไปเหมือนฟ้ากับเหว เพราะในขณะที่หลิวเต๋อหัวยังมีงานหนังงานเพลง หรืองานโฆษณาเข้ามาอย่างไม่มีขาดสาย เคยดังเมื่อยุค 80 ยังไง ก็ยังดังแบบนั้นในยุคปี 2021 แต่กับเส้นทางชีวิตของอดีตคู่ซี้บนจออย่างม่อเส้าชง กลับชวนให้ต้องสะท้อนใจ เพราะภาพที่ปรากฏต่อสายตาผู้คนบนโลกโซเชียลของจีนที่อัปเดตล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 2021 ที่ผ่านมานี่เอง จากที่เคยเป็นหนุ่มฮอตของยุค 80 ที่เคยขึ้นกล้องด้วยเสื้อยืดกางเกงยีนสุดเท่ ม่อเส้าชงกลับปรากฏกายบนเวทีอีเวนต์เล็กๆในเมืองจีน ด้วยชุดสูทสีดำดีไซน์แก่ๆ ที่ยับยุยี่เหมือนไม่เคยผ่านเตารีดมาก่อน แปรสภาพเป็นมนุษย์ลุงแบบ 100% ชนิดไม่เหลือผ้าของหนุ่มหล่อตากลมในอดีตแม้แต่นิดเดียว ชาวเน็ตจีนปากมอมหลายคนเข้าไปแซวเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย เช่น ใส่มาได้ยังไง สูทแบบนี้มันควรอยู่เมื่อ 20 ปีที่แล้วโน่น นี่คุณรีบค้นเสื้อผ้ามาจากก้นตู้ แล้วเผ่นมาขึ้นเวที โดยที่ไม่ทันได้รีดมาเลยหรือไง แต่หนักที่สุดเห็นจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่า ถ้าคุณไม่ทอดทิ้งหงสิน คุณคงไม่มีชะตากรรมที่ตกต่ำเช่นนี้ เนติเซนจีนแดงนี่มันปากคอเราะร้ายจริงๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวทีโปรโมทสินค้าเวทีเล็กๆ ในห้างสรรพสินค้าเล็กๆของเมืองจีน ที่ม่อเส้าชงถูกจ้างให้ไปร่วมเวที ซึ่งเวทีอีเวนต์เล็กๆ แบบนี้ เป็นที่ที่ให้อดีตดาราดังๆของฮ่องกงอย่างม่อเส้าชง ล้อเจียเหลียง หรือเหอเจียจิ้ง ได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพในบั้นปลายบนจีนแผ่นดินใหญ่ เห็นแล้วก็ได้แต่สะท้อนใจ แต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นไอดอลของเราทั้งนั้น แต่ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามกาลเวลา ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์เป็นของตัวเอง แต่มันจะเป็นแค่เพียงช่วงหนึ่งเท่านั้น ที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปอย่างไม่มีวันหวนคืน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะตักตวงและเก็บออมดอกผลแห่งความรุ่งโรจน์นั้นไว้ได้มากกว่ากันแค่นั้น พูดถึงม่อเส้าชงแล้ว เขาเป็นอดีตพระเอกของวงการหนังจีนฮ่องกงที่แอดชื่นชอบอีกคนหนึ่ง เพราะนอกจากจะทั้งหล่อทั้งเท่แล้ว เขายังมีความสามารถทางด้านการแสดงไม่แพ้ใคร สามารถเล่นได้ถึงบทบาททั้งดราม่าและแอคชั่น แต่ทำไมเขาถึงยืนระยะในวงการได้ไม่นาน แบบที่หลิวเต๋อหัว กัวฟู่เฉิง และหลิวชิงหวินทำได้ แอดเคยทำคลิปของเขาเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าครอบครัวที่เขาแยกทางกับหงสินและทอดทิ้งลูกชายที่เกิดกับเธอ จนถึงขั้นที่ว่าพอลูกชายของพวกเขาโตมาแล้ว ไม่เคยเรียกเขาว่าพ่อเลย แต่แอดยังไม่เคยทำคลิปประวัติของเขาแบบจริงจังสักทีวันนี้เราจะมาตามติดเส้นทางชีวิตของเขากัน บอกไว้ก่อนนะครับว่าประวัติของเขานี่หายากพอสมควร มีอยู่ติดเดียว ทั้งๆที่เขาก็ดังไม่แพ้หลิวเต๋อหัวหรือกัวฟู่เฉิงในอดีตเลย แอดจะพยายามรวบรวมและเรียบเรียงประวัติของเขาให้ออกมาดูแบบรู้เรื่องที่สุดก็แล้วกันนะครับ ม่อเส้าชงหรือแม็กซ์มอกนักแสดงและนักร้องชื่อดังชาวฮ่องกง เกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 1960 ปัจจุบันอายุ 60 ปี เขาเริ่มต้นชีวิตการแสดงด้วยการได้รับเลือกให้เข้าสังกัดชอบราเดอร์สในปี 1980 และได้โลดแล่นอยู่ในวงการในฐานะนักแสดงชายรุ่นใหม่ฝีมือเยี่ยมของฮ่องกง เขาได้เล่นหนังกำลังภายในสไตล์ชอระหว่างปี 1983 ถึงประมาณปี 1985 ก่อนที่จะหันมาเล่นหนังแนวสมัยใหม่ด้วยการรับบทเป็นตำรวจสากลในหนัง The Magic Crystal 1986 หรือ3ซอซ่าซิงซิง ประกบซินเทียรถร็อก จางเหมียนและหลิวตือหัว ซึ่งแอดว่าในเรื่องนี้เขาหล่อและขึ้นกล้องอย่างสุดๆ ก่อนที่จะได้ช่วงกลาง 80 จนถึงต้น 90 ที่เป็นยุคทองของเขา ม่อเส้าชงสามารถแสดงได้ดีทั้งบทแอคชั่นผาดโผน บทตลก และบทดราม่าเข้มข้นทำให้หลายๆ เรื่องแม้จะประกบกับนักแสดงดังๆร่วมรุ่นอย่างหลิวเต๋อหัว หรือคนอื่นๆ เขากลับได้รับบทเด่นหรือบทพระเอกของเรื่อง โดยหนังเด่นๆของเขาที่ผู้ชมบ้านเรารู้จักและจดจำกันได้เป็นอย่างดี ก็อย่างเช่นสามสอซ่าซิงซิง 1986 โหดตามพินัยกรรม 1988 โหดข้ามรุ่น 1988 ขันทีคนสุดท้าย 1988 ผ่าแล้วต้องเจาะ 1989 ตาไม่ว่าแต่อย่าเจ็บ 1989 เพื่อนผู้หญิงและคนเลว 1990 นักซิ่ง นักรัก นักเลง 1991 เป็นหรือตายไม่เห็นแปลกก็เพื่อลูกก็เพื่อเธอ 1991 Angel Force 1991 Twilight of the Forbidden City No Regret No Return 1993 The Assassins โคตรเพชฌฆาตไร้เทียมทาน 1993 นางพญามารเมฆไฟ 1994 และภาพยนตร์ซีรีส์หวงเฟยหงภาค 2 ถึงภาค 5 1992 ถึง 1994 ที่เขาเข้ามารับบทเหลียงคุนแทนหยวนเปียวที่ถอนตัวออกไป เป็นบทสร้างชื่อในช่วงท้ายๆ ก่อนที่ชื่อเสียงของเขาจะค่อยๆลดลง แต่เขาก็ยังกลับมาขึ้นจอในบทสมทบในยุคปี 2000 ในหนัง Love is a Many Stupid Thing 2004 Run Papa Run 2008 และ Seven Assassins 2012 เป็นต้น เขายังมีเครดิตในการแสดงมาจนถึงปี 2016 กับหนัง The Apparition ส่วนทีวีซีรีส์นั้นมีรายชื่อในเครดิตของเขาทั้งหมด 5 เรื่อง คือศึกสองนางพญา 1980 ศึกสายเลือด 1980 Operation Nova 1981 Ode to Gallantry 1985 และซีรีส์หวงเฟยหงเวอร์ชั่นเจ้าเหวินจัว 1995 หลังจากที่เกษียณออกจากวงการบันเทิงฮ่องกง เขาก็ได้ไปรับงานที่ไต้หวันและเมืองจีน ทั้งงานแสดงและงานอื่นๆ ก่อนที่จะถูกกระหน่ำซ้ำเติมชะตาชีวิต ด้วยการถูกจับข้อหาพัวพันกับยาเสพติดที่ปักกิ่งเมื่อปี 2011 ก็ยิ่งทำให้เส้นทางชีวิตของเขาที่ย่ำแย่อยู่แล้ว ดิ่งลึกลงเหวไปมากกว่าเดิม ปัจจุบันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนักว่าเขาไปตั้งถิ่นทำมาหากินที่ไหนกันแน่ ระหว่างแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน รู้แต่ว่าเขาไปไปมามาเพื่อทำมาหากินระหว่างจีนกับไต้หวันบ่อยๆ โดยยึดการโปรโมทสินค้าตามห้างต่างๆเป็นอาชีพ แบบที่แอดเอาข่าวมาเล่าให้ฟังกันนี่แหละ และนี่คือเรื่องราวและข่าวคราวอัปเดตของอดีตซูเปอร์สตาร์ฝีมือเยี่ยมของฮ่องกงที่แฟนหนังจีนยุคก่อนไม่มีใครไม่รู้จักเขาอย่างแน่นอน ม่อเส้าชง